มาม่าผัดผักกาดขาว หมูสับใส่ไข่ก็ ฤดูหนาวผักกาดขาวจะเยอะ ก็เป็นเมนูกินมาม่าอร่อย กระเทียมเนี่ย ถ้าเป็นกระเทียมที่เรามีเนาะ มันจะช่วยให้อาหารอร่อยกลมกล่อมขึ้นผักกาดขาว ไม่ใช่ขาวปลีเนาะเป็นขาวขาวธรรมดา หมูสับก็กินง่าย เริ่มจากตำกระเทียมแล้วก็เจียวไฟอ่อนพอกระเทียมเริ่มหอมหน่อยหนึ่งก็ควรจะเอาหอมแดงหอมแดงมาใส่เลย หอมแดงหอมใหญ่ หอมแขกมีหอมอะไรก็ใส่ มันจะช่วยเพิ่มรสหวานในที่นี้อีกสักครู่พอหอมเริ่มสลดก็ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย แล้วก็เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำแล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็รอให้เดือด ช่วงระหว่างรอให้เดือดเนี่ย ก็ใส่ผักกาดขาวแล้วก็ใส่มาม่าลงไปเลยแล้วก็จริงๆ แล้วตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนัก ก็รอ ตอนเจียวหอมใส่ไข่ลงไปด้วย จะเพิ่มความอร่อยจี่ให้ไข่สุกก่อนลืมบอกตอนนั้น แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันไข่จะให้รสชาติ ตอนพอหอมสุกก็ใส่หมูสับเนาะหมูสับแล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็รวนให้แห้งๆหน่อย แล้วก็ค่อยเติมน้ำตอนนั้นแหละ แล้วทีนี้ก็ต้มทุกอย่างให้สุกสุกนิ่มๆหน่อยรอจนมาม่านิ่มก็ค่อยตักขึ้นมากินกระเทียมมันจะช่วยให้หอมให้หวานตามธรรมชาติ หอมหอมหอมประเภทหอมก็จะช่วยให้หวาน มันจะได้รสหวานธรรมชาติจาก หอมจากกระเทียมจากหมูจากไข่การปรุงรสก็ปรุงตามอัธยาศัย ในที่นี้โยมพึ่งก็ใส่แค่เต้าเจี้ยวกับน้ำตาล เต้าเจี้ยวก็ถือว่าอยากได้จุลินทรีย์จากการหมักเต้าเจี้ยว น้ำตาลก็สำหรับสูตรโยมพึ่งก็คือ เพิ่มรสหวานแทนนิดๆหน่อยๆแตะลิ้นแทนผงชูรสไม่ค่อยอยากใส่ผงชูรสเพราะว่าในเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวที่เขาทำขายเขาก็ใส่ผงชูรสมาให้เราแล้ว ในที่เนี้ยต้มนานๆหน่อยไฟอ่อนๆหน่อย นานๆนิ่มๆมาม่าหรือเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะเวลามันอยู่ในน้ำต้มนานๆ มันก็จะเหมือนจะเหนียวขึ้นจะนุ่มขึ้น พอกะว่าสุกแล้วก็ค่อยยกขึ้นมารอกิน เนี่ยไอ้ผงปรุงรสมาม่าไม่ได้ใส่นะ แต่มันอร่อยด้วยความหวานของผักของหมูของไข่